สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ อีรีน่าเกมเมอร์อัพเดต สรุปข่าวสารวงการเกมประจำสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
He dodges
ข่าวแรกในวันนี้นะฮะลีก แอล โอ แอล ประจำโซนยุโรปนะครับผมอย่าง แอล อี ซี นะฮะหรือว่า League of Legends European Championship นั่นเองนะครับผมได้ประกาศผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการคนใหม่ออกมานะครับเมื่อวันก่อนนะครับซึ่งคือบริษัทของเจ้าชายจากประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ NEOM นั่นเองนะครับผมแต่นะครับผมการดีลครั้งนี้ครับก็ทำให้สังคม community นะครับผมของทาง League of Legends นะครับผมต้องเดือดร้อนนะครับมีการออกมาประท้วงกันอย่างมากมายนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าทางประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเป็นประเทศที่มีกฎหมายนะฮะต่อต้านบุคคลที่เป็นเพศทางเลือกนะครับผมหรือว่า แอล จี บี ที เนี่ยมีกฎหมายลงโทษไว้อย่างรุนแรงมากเลยนะครับผมแล้วเราก็เป็นที่รู้กันนะครับผมว่าในวงการเกม แอล โอ แอล นะนะฮะมีบุคลากรที่เป็น แอล จี บี ที นะครับผมจำนวนไม่น้อยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักแข่งนักพากย์ทีมงานหรือว่านักวิเคราะห์นะครับซึ่งการเซ็นสัญญาแบบนี้เนี่ยก็เหมือนการไม่ให้ความสำคัญกับบุคคลเหล่านี้ทางอ้อมนะครับแล้วก็เป็นการไม่ให้เกียรติกันนะครับผมซึ่งล่าสุดเนี่ยทาง แอล อี ซี นะครับก็ได้ตัดสินใจยกเลิกการร่วมมือในครั้งนี้แล้วนะครับแล้วก็ออกประกาศมาขอโทษนะครับผมสำหรับบุคลากรที่ทาง แอล อี ซี นะครับได้ตัดสินใจผิดพลาดในครั้งนี้ออกไปนะครับผม
With getting a very
มาที่ข่าวเกี่ยวกับการดัดแปลงเกมไปสู่หนังซีรีส์ภาพยนตร์กันบ้างนะครับผมก็เรื่องแรกนะครับผม The Witcher Blood Origin ครับก็ได้เปิดตัวออกมาแล้วนะครับผมเป็นซีรีส์ spin-off หกตอนนะครับผมที่จะเล่าเรื่องราวของ Witcher คนแรกนะครับซึ่งกำเนิดมาเมื่อ หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อนนะครับผมโดยแฟนๆก็จะได้ไปรับรู้เรื่องราวถึงจุดกำเนิดของ Witcher คนแรกนะครับก่อนเหตุการณ์ของเกรานั่นเองนะครับผมก็เป็นซีรีส์ภาคแยกนะครับผมมีความยาวหกตอน ส่วนเรื่องต่อมานะครับผม Splinter Cell ครับก็กำลังจะได้รับการดัดแปลงนะครับผมเป็นอนิเมะนะครับลง Netflix เช่นกันนะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวในส่วนของทางด้านตัวของแซมฟิชเชอร์นะครับตัวเอกที่เรารู้จักกันดีนะฮะโดยตอนนี้อนิเมะก็ได้ถูกพัฒนาไปแล้วนะครับผมคาดไว้ว่าจะมีจำนวนประมาณสองซีซั่นนะครับแล้วก็มี สิบหก ตอนนั่นเอง ข่าวต่อมานะครับ Phantasy Star Online ทู นะครับผมเกมออนไลน์สุดฮิตจากฝั่งญี่ปุ่นนะฮะซึ่งเพิ่งเปิดเซิร์ฟเวอร์ global ไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็เตรียมเปิดให้บริการบน Steam แล้วนะครับในวันที่ ห้า สิงหาคมนะฮะก็เดือนหน้านี้เองนะครับซึ่งจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ North America นะครับผมหรือว่า เอ็น เอ นั่นเองสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปเล่นได้ฟรีนะครับแล้วก็สมัครได้เลยตอนนี้นะฮะ ข่าวต่อมานะครับเกฟเนเวลนะครับผมเจ้าของบริษัท Steam นะฮะซึ่งตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยติดอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับออกจากประเทศไม่ได้เพราะว่าสถานการณ์ของโคโรนาไวรัสนะครับก็เจ้าตัวนะครับได้มีโอกาสไปออกรายการทีวีของนิวซีแลนด์นะครับชื่อ The Project ครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับถึงเรื่องราวในวงการอุตสาหกรรมเกมนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของสงครามนะฮะระหว่าง Microsoft แล้วก็ Sony นะครับซึ่งคำถามหนึ่งในรายการเลยก็คือนะครับเกฟเนี่ยจะเลือกอะไรนะฮะระหว่าง Xbox Series X กับ PlayStation ไฟว์ นะครับซึ่งเจ้าตัวก็ตอบทันทีครับแบบแทบไม่คิดเลยนะครับว่าเลือก Xbox Series X สิแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันดีกว่านั่นเองนะครับโดยเจ้าตัวก็ยังบอกด้วยนะครับว่าเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในสงครามครั้งนี้นะครับเพราะเขาเน้นไปที่ในเรื่องของ พี ซี นะครับแต่ถ้าต้องเลือกเขาก็จะเลือก Xbox นะครับผมซึ่งเรามาดูกันนะครับถ้าวัดกันที่พลังของตัวเครื่องเพียวๆนะครับก็ต้องยอมรับว่า Xbox เนี่ยดูดีกว่า PlayStation ไฟว์ จริงๆนะครับผมแต่ทาง PlayStation ไฟว์ เนี่ยเขามี เอส เอส ดี หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ปรับแต่งมาโดยเฉพาะสำหรับตัวเครื่องนะครับทำให้มันสามารถรันเกมได้เร็วกว่านั่นเองนะครับผมแล้วก็การพัฒนาเกมนั้นของ Xbox นะฮะก็คล้ายกับบน พี ซี มากกว่านะครับทำให้ง่ายกว่าในการนำมานำมาลง พี ซี นะครับผมแล้วก็ Steam นั่นเองนะฮะซึ่ง Steam กับ Microsoft ก็เป็น partner กันมาหลายปีแล้วด้วยนะครับผมเห็นได้หลายครั้งเลยนะฮะที่ต่างคนต่างช่วยกันโปรโมทนะฮะในแพลตฟอร์มของตัวเองนะฮะเพราะงั้นการที่เกฟบอกว่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนี่ก็ลองคิดกันดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆว่า <laughs> มันจริงหรือเปล่านะฮะ
Um, if people can't.
ข่าวต่อมานะครับ ซี ดี Projekt Red นะครับผมออกมาเตือนชาวเกมนะครับผมเพราะว่ามีรายงานที่ได้รับออกมานะครับว่ามีชาวเกมนะบางส่วนนะครับได้รับอีเมลนะครับผมที่หลอกว่าจะให้ทดสอบเล่น beta ของ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นั่นเองนะครับซึ่งทาง ซี ดี Projekt Red เนี่ยได้ออกมาบอกนะครับว่าอีเมลนั้นนะมันไม่จริงนะครับผมแล้วก็อีเมลชวน beta เนี่ยมันไม่มีอยู่จริงนะครับผมเป็นการหลอกลวงทั้งนั้นนะครับพร้อมทั้งย้ำว่าถ้าเป็นอีเมลโดยตรงจากทาง ซี ดี Projekt Red เนี่ยจะต้องมี address นะครับผมเป็น at cdprojektred dot com เท่านั้นนะครับอีเมลอื่นนี่ไม่ใช่นะฮะเพราะงั้นเพื่อนๆนะครับคนไหนที่เผลออาจจะมีได้รับมานะครับอย่ากดเข้าไปเชียวนะครับผม
Yo, Mister V.
ข่าวต่อมานะครับผม Valorant นะฮะก็ตอนนี้ได้เปิดเผย agent ตัวใหม่นะครับผมมีนามว่า Killjoy นะฮะเป็นหญิงสาวจากประเทศเยอรมันนะครับผมมีความสามารถในการใช้หุ่นยนต์แล้วก็อุปกรณ์นะฮะซึ่งมีความสามารถต่างๆนะครับทั้งป้อมปืนระเบิดติดตาม nanobot ที่สร้างความเสียหายนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็ท่าไม้ตายที่จะสร้างโดมล็อกพื้นที่เป็นวงกว้างเอาไว้นะครับดูแล้วนะฮะเธอเป็น agent ที่มีความสามารถในด้านการตั้งรับที่สูงมากๆทีเดียวนะฮะแล้วก็เพื่อนๆนะคนไหนที่เล่น Valorant กันอยู่นะครับผมก็เตรียมเข้าไปสัมผัสกับเธอคนนี้ได้แล้วนะครับผม ข่าวต่อมานะครับ PlayStation Plus ครับผมในเดือนสิงหาคมนี้ก็ประกาศเกมฟรีออกมาแล้ว สอง เกมนะฮะ ได้แก่ Call of Duty Modern Warfare ทู Campaign Remaster นะครับ ซึ่งทาง พี เอส เอ็น นี่ก็แจก Call of Duty มาหลายเดือนแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็อีกเกมนึงนะครับผม Fall Guys ครับ Ultimate Knockout นะฮะ สามารถรับเกมทั้งหมดได้นะฮะตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับผม Call of Duty นี่รับได้แล้วตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ข่าวต่อมาครับผมเป็นในส่วนของวงการ วี อาร์ เกมกันบ้างนะครับ เกมแรกเลยคือ Resident Evil Village นะครับผมมีข่าวลือมาว่าจะมีเวอร์ชัน วี อาร์ เต็มรูปแบบด้วยนะครับผมซึ่งแอดคิดว่าอันเนี้ยจริงแน่นอนนะครับ เพราะว่าดูได้จากภาค เจ็ด นะครับผมซึ่งก็เป็น first person shooting เหมือนกันนะครับ ก็มี วี อาร์ เหมือนกันนะเพราะงั้นภาค แปด ก็ไม่น่าพลาดครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าจะมีการรับปรับปรุงระบบ วี อาร์ ให้มันดียิ่งขึ้นไปด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะ แล้วก็เกมต่อมาครับ Force Point วี อาร์ Proving Ground นะครับผมเป็นเกม Survival พี วี พี นะครับผมแนว Shooting นะครับผมซึ่งเป็นเกม วี อาร์ ที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับเซตอยู่ในโลก Post Apocalypse นะครับผมโลกหลังการล่มสลายนะฮะแล้วก็สู้กันนะครับนี่เกมหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ gamerupdate ในสัปดาห์นี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะฮะแล้วก็อยากติดตามข่าวสารเนี่ยอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมหรือว่ากดติดตามแฟนเพจของ Erena เอาไว้นะครับแล้วก็มาเจอกันได้นะครับทุกวันเสาร์เลยสำหรับ gamerupdate นะครับส่วนวันพุธเราก็จะมีคลิปวิดีโอดีๆอีกเช่นกันนะครับผมสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะฮะลงมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกสัปดาห์นะครับหรือใครมีข้อแนะนำติชมหรือว่าอยากได้อะไรอยากให้แอดมินพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยบอกกันมาได้นะครับผมพิมพ์มาในคอมเมนต์ของ YouTube หรือว่าที่แฟนเพจได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมสวัสดีครับ